เริ่ม
เริ่มครับ
ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอหลักในส่วนของห้อง OR นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวอย่างในส่วนของห้อง OR5 ก็จะมีแสดง ในส่วนของ status ในส่วนของอุณหภูมิ ความชื้น แล้วก็ความดันนะคะ ค่ามาตรฐานก็จะเป็นอยู่ที่ตรงนี้ อันนี้ติดไว้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นในส่วนของในกรณีที่เราเลิกใช้ห้องผ่าตัดก็จะมีในการอบโอโซนนะคะ ก็คือเปิดไว้ปุ๊บหลังจาก 30 นาทีมันก็จะทำงาน ค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นในส่วนของเปิดปิดในส่วนของ การทำงานของระบบปรับอากาศเรา ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวแสดงในส่วนของ System เป็นระบบ เดี๋ยวกดให้ดูอีกทีหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นการแจ้งเตือน alarm ว่ามี alarm อะไรเกิดขึ้นบ้าง ในอนาคตตัวนี้มันจะลิงก์ไปที่ห้องอาคารค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น report ว่า ในแต่ละวันเนี่ยจะมีอุณหภูมิเท่าไหร่ ความชื้นเท่าไหร่อะไรค่ะจะเป็นลิงก์ของมันตัวนี้ก็เข้าหน้า home ตัวนี้เป็นในส่วนของแอดมินในกรณีที่ มีเกิดการอุบิเหตุ อย่างเช่น อุณหภูมิหรือว่าความชื้นมีปัญหาไม่ได้ค่าตามมาตรฐาน เดี๋ยวทาง บริษัทจะเข้ามาแก้ไขก็คือเป็นในส่วนของแอดมินต้องเข้ารหัสล็อก ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในส่วนของ System ในส่วนของ System นะคะ ตัวนี้ก็จะโชว์ในส่วนของตัวนี้จะเป็นในส่วนของ Exhaust นะคะ เราจะเปิดไว้ที่ 11% แล้วก็ มันจะโชว์ status หลาย ๆ อย่างในส่วนของมอเตอร์ไหลวาล์ว อุณหภูมิที่ทำแล้วก็ในส่วนของ evap coil DX แล้วก็ตัวนี้จะเป็นในส่วนของมอเตอร์ speed ตอนนี้ speed ตั้งไว้อยู่ที่ 92 คอมทำงาน ตัว suction ทำงานอยู่ที่ 13 ตัวนี้เป็นมอเตอร์ไหลวาล์วตัวนี้เป็น low ตัวนี้ high ค่ะ ตอนนี้ก็จะโชว์ status บอก ต่อไปก็เป็นในส่วนของ System Alarm นะคะ System Alarm ก็จะแจ้งว่ามี alarm อะไรเกิดขึ้นบ้างในส่วนของวันไหน ค่ะ อนาคตก็จะไปแจ้งไว้ที่ห้องวิศวกรรมอีกทีหนึ่ง
อันนี้ถ้า reset alarm เราก็กดตรงที่มัน alarm แล้วก็กด reset ได้เลย
ใช่ค่ะ สามารถกดได้เลย กดเคลียร์
เคลียร์ก็คือเคลียร์ออกหมด
ใช่ค่ะ ต่อไปก็จะเป็น report อันนี้ก็จะคือจะแจ้งในส่วนของอุณหภูมิ ความชื้น ความดัน มันก็จะมีเส้นแจ้งออกมา เป็นลิงก์เป็น report ด้านหลังจอของเราจะมีในแฟลชไดรฟ์ในกรณีที่เขาจะเก็บข้อมูลก็จะเอาแฟลชไดรฟ์อยู่ด้านหลังมา ทีหนึ่ง report เสร็จแล้ว home ก็หน้าเป็นหน้านี้ โอเค ตัวนี้เป็นแอดมินก็ต้องใส่รหัสเข้า ตัวนี้ในส่วนของอุณหภูมิ เราสามารถปรับได้ว่าเราอยากให้อุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ ก็แต่ว่าตอนนี้ค่ามาตรฐานที่ตั้งไว้ก็คือ 21 ก็คือค่ามาตรฐานจะอยู่ที่ 21 บวกลบ 2 ค่ะ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 19.9 โอเค ประมาณนี้ค่ะ
ตั้งอ๋อตั้งอุณหภูมิความชื้น ตั้งได้แค่อุณหภูมิเนาะ
ใช่ค่ะพี่ความชื้นมัน
อย่างอื่นล็อกไว้มาตรฐานไว้
จะแปรผันตามค่ะใช่ค่ะ
อืมถ้าผิดปกติเราก็ต้องเข้าไปดู alarm ก่อนว่า
ผิดปกติคือถ้าเกิดว่ามันเกินค่าในส่วนของ standard ถ้าผิดปกติมันจะแจ้ง alarm ค่ะ
อืม
ฟิลเตอร์ตัน น้ำยา มากเกินไปน้อยเกินไปอะไรเงี้ยมันก็จะแจ้งขึ้นมา
Alarm filter alarm high suction low suction
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ โอเค ประมาณนี้ ต่อไปเป็นมีประตู